สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูภาพบรรยากาศที่ร้าน OVERWRIST นะฮะและในทุกๆวันของร้าน OVERWRIST นะฮะก็จะมีลูกค้ามากมายหลายท่านนะครับนำนาฬิกามา เลือกสายนะครับ ซึ่งทางเราก็จะมีสายนาฬิกาชั้นนำหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ให้เลือกสรรกันนะฮะ ซึ่งนอกจากนั้นเราก็ยังมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ถ้ามาซื้อสายกับทางเรานะฮะ อันนี้ลูกค้าก็ได้นำ OMEGA Speedmaster นะฮะ ซึ่งเป็นสายเหล็กนะครับ มาเปลี่ยนสายหนังกับทางเรานะฮะ ลูกค้าก็ได้เลือกสาย สายหนังจระเข้นะครับ Black Alligator Strap with Roller Deployant Buckle นะฮะ ซึ่งสายรุ่นนี้เนี่ยเป็นสายหนังจระเข้แท้นะครับ แต่มีซับในเป็นหนังวัวแท้นะ แล้วก็มีความพิเศษตรงบานพับนะครับ บานพับจะเป็นแบบ Deployant Style นะฮะ ออกแบบมาให้เหมาะสมกับโอเมก้านะฮะ เพราะว่าบานพับ Omega Style นะฮะ จะเป็น บานพับแบบสอดสายเข้าไปได้บานพับด้านในนะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากบานพับ Deployant Style แบบบานพับปีกผีเสื้อนะฮะ ก็ถ้าหากสนใจสายจาก OVERWRIST นะฮะ สามารถ เข้าไปชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ overwrist.com